เสียงอ่านพระไตรปิฎก 84,000 พระธรรมขันธ์ เรื่อง มหาสมัยสูตร ว่าด้วยการประชุมครั้งใหญ่ของเทวดา ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาค ประทับอยู่ที่ป่ามหาวัน เขตกรุงกบิลพัสดุ์ แคว้นสักกะ พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ประมาณ 500 รูป ซึ่งล้วนเป็นพระอรหันต์ มีเหล่าเทวดาจำนวนมากจาก 10 โลกธาตุ มาประชุมกันเพื่อเฝ้าพระผู้มีพระภาค และเยี่ยมภิกษุสงฆ์ เทพชั้นสุทธาวาสสี่องค์ ได้มีความดำริดังนี้ว่า พระผู้มีพระภาคพระองค์นี้ประทับอยู่ที่ป่ามหาวัน เขตกรุงกบิลพัสดุ์ แคว้นสักกะ พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ประมาณ 500 รูป ซึ่งล้วนเป็นพระอรหันต์ มีเหล่าเทวดาจำนวนมากจาก 10 โลกธาตุมาประชุมกัน เพื่อเฝ้าพระผู้มีพระภาค และเยี่ยมภิกษุสงฆ์ ทางที่ดี เราก็ควรเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค แล้วกล่าวคาถาองค์ละคาถาในสำนักพระผู้มีพระภาค ลำดับนั้น เทพเหล่านั้นหายไปจากเทวโลกชั้นสุทธาวาส มาปรากฏ ณ เบื้องพระพักตร์พระผู้มีพระภาค เหมือนบุรุษมีกำลังเหยียดแขนออกหรือคูแขนเข้าฉะนั้น ถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาค แล้วยืนอยู่ ณ ที่สมควร เทพองค์หนึ่งได้กล่าวคาถานี้ว่า การประชุมครั้งใหญ่ในป่าใหญ่ มีหมู่เทพมาประชุมกัน พวกเราพากันมายังธรรมสมัยนี้ ก็เพื่อได้เยี่ยมสงฆ์ผู้ไม่พ่ายแพ้ จากนั้นเทพอีกองค์หนึ่งได้กล่าวคาถานี้ว่า ภิกษุทั้งหลายในที่ประชุมนั้น มีจิตมั่นคง ทำจิตของตนให้ตรง ภิกษุผู้เป็นบัณฑิตย่อมรักษาอินทรีย์ไว้ เหมือนสารถีผู้คุมบังเหียนขับรถม้าไป เทพอีกองค์หนึ่งได้กล่าวคาถานี้ว่า ภิกษุเหล่านั้นตัดกิเลสดังตะปู ตัดกิเลสดังลิ่มสลัก ถอนกิเลสดังเสาเขื่อนได้แล้ว เป็นผู้ไม่หวั่นไหว บริสุทธิ์ เป็นผู้ปราศจากมลทินเที่ยวไป เป็นผู้อันพระผู้มีพระภาค ผู้มีพระจักษุทรงฝึกดีแล้ว เหมือนช้างหนุ่มฉะนั้น เทพอีกองค์หนึ่งได้กล่าวคาถานี้ว่า เหล่าชนผู้นับถือพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ จักไม่ไปสู่อบายภูมิ ครั้นละกายมนุษย์แล้ว จักทำให้หมู่เทพเจริญเต็มที่ ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาครับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย พวกเทวดาจำนวนมากใน10โลกธาตุประชุมกันเพื่อเยี่ยมตถาคต และภิกษุสงฆ์ ภิกษุทั้งหลาย พวกเทวดาของพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายในอดีตกาล ที่มาประชุมกัน ครั้งที่มีจำนวนสูงสุด ก็เท่ากับพวกเทวดาของเรานี้เองที่มาประชุมกัน ณ ในบัดนี้ พวกเทวดาของพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายในอนาคตกาล ที่มาประชุมกัน ครั้งที่มีจำนวนสูงสุด ก็เท่ากับพวกเทวดาของเรานี้เองที่มาประชุมกันในบัดนี้ เราจักบอกชื่อของหมู่เทพ จักระบุชื่อของหมู่เทพ จักแสดงชื่อของหมู่เทพ เธอจงฟัง จงใส่ใจให้ดี เราจะกล่าว ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสดังนี้ว่า เราจะกล่าวเป็นคาถา เหล่าภุมมเทวดาอาศัยอยู่ในที่ใด เหล่าภิกษุก็อาศัยอยู่ในที่นั้น ภิกษุเหล่าใดอาศัยซอกเขา มีจิตมุ่งมั่น มีจิตตั้งมั่น พวกเธอมีจำนวนมากเร้นอยู่เหมือนราชสีห์ ข่มความขนพองสยองเกล้าได้ มีจิตสะอาด หมดจดผ่องใส ไม่ขุ่นมัว พระศาสดาทรงทราบว่ามีภิกษุกว่า500รูป ผู้อยู่ในป่า ในเขตกรุงกบิลพัสดุ์ จึงรับสั่งเรียกพระสาวกผู้ยินดีในศาสนามาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย หมู่เทพมุ่งมากันแล้ว พวกเธอจงรู้จักเทพเหล่านั้น ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พากันทำความเพียร จึงมีญาณอันเป็นเหตุให้เห็นพวกอมนุษย์ปรากฏขึ้น ภิกษุบางพวกเห็นอมนุษย์ 100 ตน บางพวกเห็น 1,000 ตน บางพวกเห็น 70,000 ตน บางพวกเห็น 100,000 ตน บางพวกเห็นมากมายไม่มีที่สุด อมนุษย์อยู่กระจายไปทั่วทุกทิศ พระศาสดาผู้มีพระจักษุทรงทราบเหตุทั้งหมด ทรงกำหนดแล้ว จึงรับสั่งเรียกพระสาวกผู้ยินดีในศาสนามาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย หมู่เทพมุ่งมากันแล้ว เธอทั้งหลายจงรู้จักหมู่เทพเหล่านั้น เราจะบอกเธอทั้งหลายด้วยวาจาตามลำดับ ยักษ์ 7,000 ตนที่เป็นภุมมเทวดาอยู่ในกรุงกบิลพัสดุ์ มีฤทธิ์ มีความรุ่งเรือง มีผิวพรรณงดงาม มียศ ต่างยินดีมุ่งมายังป่าที่ประชุมของภิกษุทั้งหลาย ยักษ์ 6,000 ตนที่อยู่ภูเขาหิมพานต์ มีผิวพรรณหลายหลาก มีฤทธิ์ มีความรุ่งเรือง มีผิวพรรณงดงาม มียศ ต่างยินดีมุ่งมายังป่าที่ประชุมของภิกษุทั้งหลาย ยักษ์ 3,000 ตนอยู่ที่ภูเขาสาตาคีรี มีผิวพรรณหลายหลาก มีฤทธิ์ มีความรุ่งเรือง มีผิวพรรณงดงาม มียศ ต่างยินดีมุ่งมายังป่าที่ประชุมของภิกษุทั้งหลาย ยักษ์เหล่านั้นรวมเป็น 16,000 ตน มีผิวพรรณหลายหลาก มีฤทธิ์ มีความรุ่งเรือง มีผิวพรรณงดงาม มียศ ต่างยินดี มุ่งมายังป่าที่ประชุมของภิกษุทั้งหลาย ยักษ์ 500 ตนอยู่ที่ภูเขาเวสามิตร ขออภัยนะคะ อยู่ที่ภูเขาเวสามิตร มีผิวพรรณหลายหลาก มีฤทธิ์ มีความรุ่งเรือง มีผิวพรรณงดงาม มียศ ต่างยินดี มุ่งมายังป่าที่ประชุมของภิกษุทั้งหลาย กุมภียักษ์ ผู้รักษากรุงราชคฤห์ อยู่ที่ภูเขาเวปุละ มีฤทธิ์ มีความรุ่งเรือง มีผิวพรรณงดงาม มียศ ต่างยินดี มุ่งมายังป่าที่ประชุมของภิกษุทั้งหลาย ท้าวทัตถ ขออภัยนะคะ ท้าวทัตตรัฐะ ปกครองทิศตะวันออก เป็นหัวหน้าของพวกคนธรรพ์ เป็นมหาราชผู้มียศ แม้บุตรของพวกเธอมีจำนวนมาก ต่างมีพลังมาก มีชื่อว่าอินทะ มีฤทธิ์ มีความรุ่งเรือง มีผิวพรรณงดงาม มียศ ต่างยินดีมุ่งมายังป่าที่ประชุมของภิกษุทั้งหลาย ท้าววิรุฬหะ ปกครองทิศใต้ เป็นหัวหน้าของพวกกุมภัณฑ์ เป็นมหาราชผู้มียศ แม้บุตรของเธอมีจำนวนมาก ต่างมีพลังมาก มีชื่อว่าอินทะ มีฤทธิ์ มีความรุ่งเรือง มีผิวพรรณงดงาม มียศ ต่างยินดีมุ่งมายังป่าที่ประชุมของภิกษุทั้งหลาย ท้าววิรูปักษ์ปกครองทิศตะวันตก เป็นหัวหน้าของพวกนาค เป็นมหาราชผู้มียศ แม้บุตรของเธอมีจำนวนมาก ต่างมีพลังมาก มีชื่อว่าอินทะ มีฤทธิ์ มีความรุ่งเรือง มีผิวพรรณงดงาม มียศ ต่างยินดีมุ่งมายังป่าที่ประชุมของภิกษุทั้งหลาย ท้าวกุเวร ปกครองทิศเหนือ เป็นหัวหน้าของพวกยักษ์ เป็นมหาราชผู้มียศ แม้บุตรของพวกเธอมีจำนวนมาก ต่างมีพลังมาก มีชื่อว่าอินทะ มีฤทธิ์ มีความรุ่งเรือง มีผิวพรรณงดงาม มียศ ต่างยินดี มุ่งมายังป่าที่ประชุมของภิกษุทั้งหลาย ท้าวทัตตรัฐะอยู่ทางทิศตะวันออก ท้าววิรุฬหะอยู่ทางทิศใต้ ท้าววิรูปักษ์อยู่ทางทิศตะวันตก ท้าวกุเวรอยู่ทางทิศเหนือ ท้าวจาตุมหาราชนั้นมีแสงสว่างส่องไปโดยรอบทั่วทั้งสี่ทิศ สถิตอยู่ในป่าเขตกรุงกบิลพัสดุ์ พวกผู้รับใช้ของท้าวจาตุมหาราชเหล่านั้น เป็นพวกมีมายา หลอกลวง โอ้อวดก็มาด้วย พวกผู้รับใช้ที่มีมายาคือ กุเตนดุ เวเตนดุ วิตูตะ จันทนะ กามเสฏฐะ กินนุมันตุ และนิมันดุก็มาด้วย ปนาทะ โอปมัญญะ มาตลิ ผู้เป็นเทพสารถี จิตตเสนะ นโรราชะ ชโนสภะ ปัญจสิกขะ ขออภัยนะคะ ปัญจสิขะ ติมะพรุ หรือคันเทพเทวราชา และสุริยวัชสา หรือคันเทพเท ขออภัยนะคะ ติมะพรุ หรือคันธันเทวราชา และสุริยวัชสา หรือคันธันเทวธิดาก็มาด้วย เทวราชเหล่านั้นและคนธรรพ์อื่นๆที่มาพร้อมเทวราช ต่างยินดีมุ่งมายังป่าที่ประชุมของภิกษุทั้งหลาย อนึ่ง หมู่นาคที่อยู่ในสระนาภสะ และที่อยู่ในกรุงเวสาลีมาพร้อมด้วยพวกนาคตัชกะ นาคกัมพล และนาคอัสดรก็มาด้วย และนาคที่อยู่ในท่าปายาคะก็มาพร้อมด้วยหมู่ญาติ นาคผู้อยู่ในแม่น้ำยมุนา และนาคที่เกิดในตระกูลทัตตรัฐะผู้มียศก็มา พญาช้างเอราวัณก็มายังป่าที่ประชุมของภิกษุทั้งหลาย เหล่าครุฑผู้เป็นทิพย์มีนัยตาบริสุทธิ์ ผู้สามารถจับนาคราชได้ฉับพลัน ผู้บินมาทางอากาศถึงท่ามกลางป่า มีชื่อว่า จิตตสุบรรณ เวลานั้นพวกนาคราชไม่มีความหวาดกลัว เพราะพระพุทธเจ้าทรงกระทำให้ปลอดภัยจากครุฑ นาคกับครุฑเจรจากันด้วยวาจาอันไพเราะ ต่างมีพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ อสูรพวกที่อาศัยอยู่ในมหาสมุทร เป็นผู้พ่ายแพ้ต่อพระอินทร์ผู้ถือวชิราวุธ อสูรเหล่านั้นมีฤทธิ์มียศ เป็นพี่น้องของท้าววาสวะ พวกอสูรกาลกัญชะมีร่างน่ากลัวมาก พวกอสูรทานเวคัสะ อสูรเวปจิตติ อสูรสุจิตติ อสูรปหาราทะ และพญามารนมุจีก็มาด้วย บุตรของพลิอสูร100 ตนที่ชื่อว่าเวโรจนะ ทุกตนต่างสวมเกราะเข้มแข็งเข้าไปใกล้ราหู จอมอสูร แล้วกล่าวว่า ขอความเจริญจงมีแก่ท่าน บัดนี้ถึงเวลาที่ท่านควรเข้าไปสู่ป่าที่ประชุมของภิกษุทั้งหลาย เวลานั้นเทพ 10 หมู่ คือ อาโป ปฐวี เตโช วาโย วรุณะ วารุณะ โสมะ ยสะ เมตตาและกรุณา เป็นผู้มียศก็มาด้วย เทพทั้ง 10 หมู่นี้แบ่งเป็น 10 พวก ทั้งหมดล้วนมีผิวพรรณหลายหลาก มีฤทธิ์ มีความรุ่งเรือง มีผิวพรรณงดงาม มียศ ต่างยินดี มุ่งมายังป่าที่ประชุมของภิกษุทั้งหลาย เทพ 10 หมู่คือ เวนะดู สหลี และเทพสองหมู่คือ อสัมมะ และยมะ ก็มา เทพผู้อาศัยพระจันทร์ มีพระจันทร์นำหน้ามา เทพผู้อาศัยพระอาทิตย์ มีพระอาทิตย์นำหน้ามา เทพพวกมันทวลาหกะ มีพระนักษัตรนำหน้ามา พระอินทร์ผู้เป็นท้าวสักกะ ผู้เป็นท้าวปุรินทัตถะ ท้าววาสวะ ประเสริฐกว่าเหล่าเทพวสุก็มา เทพทั้ง 10 หมู่นี้แบ่งเป็น 10 พวก ทั้งหมดล้วนมีผิวพรรณหลายหลาก มีฤทธิ์ มีความรุ่งเรือง มีผิวพรรณงดงาม มียศ ต่างยินดีมุ่งมายังป่าที่ประชุมของภิกษุทั้งหลาย เทพอีก 10 หมู่คือ สหภูผู้รุ่งเรืองดั่งเปลวไฟ อริฏฐกะ โรชะ ผู้มีรัศมีดั่งสีดอกผักตบ วรุณะ สหธรรม อจจุตะ อเนชกะ สุเลยะ รุจิระ และวาสวเนสีก็มา เทพทั้ง 10 หมู่นี้แบ่งเป็น 10 พวก ทั้งหมดล้วนมีผิวพรรณหลายหลาก มีฤทธิ์ มีความรุ่งเรือง มีผิวพรรณงดงาม มียศ ต่างยินดีมุ่งมายังป่าที่ประชุมของภิกษุทั้งหลาย เทพอีก 10 หมู่คือ สมานะ มหาสมานะ มานุสะ มานุสสุตตมะ คิดดาปทูสิกะ มโนปทูสิกะ หริ โลหิตวาสี ปารักคะ และมหาปารักคะผู้มียศก็มา เทพทั้ง 10 หมู่นี้แบ่งเป็น 10 พวก ทั้งหมดล้วนมีผิวพรรณหลายหลาก มีฤทธิ์ มีความรุ่งเรือง มีผิวพรรณงดงาม มียศ ต่างยินดี มุ่งมายังป่าที่ประชุมของภิกษุทั้งหลาย เทพอีก 10 หมู่คือ สุกะ กรุมหะ อรุณะ เวคะนะสะ โอทาตะไคหะ ผู้เป็นหัวหน้า วิจักขณะ ขออภัยนะคะ วิจักขณะ สทามัตตะ หารัคชะ มิสกะผู้มียศ และปชุนนเทวราช ผู้บันดาลฝนให้ตกทั่วทุกทิศเข้ามา เทพทั้ง 10 หมู่นี้แบ่งเป็น 10 พวก ทั้งหมดล้วนมีผิวพรรณหลายหลาก มีฤทธิ์ มีความรุ่งเรือง มีผิวพรรณงดงาม มียศ ต่างยินดีมุ่งมายังป่าที่ประชุมของภิกษุทั้งหลาย เทพอีก 10 หมู่คือ เทพพวกเขมิยะ เทพชั้นดุสิต เทพชั้นมายา เทพพวกกัฏฐกะผู้มียศ เทพพวกลัมพีตกะ เทพพวกลามเสฏฐะ เทพพวกโชติ อัศวะ เทพชั้นนิมมานรดี และเทพชั้นปรนิมมิตสวัตตีก็มา เทพทั้ง 10 หมู่นี้แบ่งเป็น 10 พวก ทั้งหมดล้วนมีผิวพรรณหลายหลาก มีฤทธิ์ มีความรุ่งเรือง มีผิวพรรณงดงาม มียศ ต่างยินดี มุ่งมายังป่าที่ประชุมของภิกษุทั้งหลาย เทพทั้งหมด 60 หมู่ ล้วนมีผิวพรรณหลายหลาก มาแล้วตามกำหนด ชื่อหมู่เทพและเทพพวกอื่น ผู้มีผิวพรรณและชื่อเช่นนั้นก็มา ด้วยคิดว่า พวกเราจะเข้าพบพระนาคะ ผู้ไม่มีการเกิด ไม่มีกิเลสดังตะปู ผู้ข้ามโอฆะได้แล้ว ไม่มีอาสวะ ผู้พ้นโอฆะได้แล้ว ล่วงพ้นธรรมดำ ดังดวงจันทร์พ้นจากเมฆฉะนั้น สุพรหมและปรมัตตพรหมผู้เป็นบุตรของพระผู้ทรงฤทธิ์ก็มาด้วย สนังกุมารพรหมและติสสาสพรหมก็มายังป่าที่ประชุม ท้าวมหาพรหม 1,000 องค์ ปกครองพรหมโลก ท้าวมหาพรหมนั้นอุบัติขึ้นในพรหมโลก มีความรุ่งเรือง มีกายใหญ่ มียศก็มา มีพรหม 10 องค์ ผู้เป็นใหญ่กว่าพรหม 1,000 องค์ มีอำนาจเฉพาะองค์ละอย่างก็มา มหาพรหมชื่อหาริตะ มีบริวารห้อมล้อม มาอยู่ท่ามกลางพรหม 1,000 องค์นั้น เมื่อเสนามารมาถึง พระศาสดาได้ตรัสกับพวกเทพทั้งหมดเหล่านั้น พร้อมทั้งพระอินทร์และพระพรหมผู้ประชุมกันอยู่ จงดูความโง่เขลาของกัณหมาร มหาเสนามารได้ส่งเสนามารไป ในที่ประชุมใหญ่ของเหล่าเทพด้วยคำว่า พวกท่านจงไปจับหมู่เทพผูกไว้ พวกท่านจงผูกไว้ด้วยราคะเถิด จงล้อมไว้ทุกด้าน ใครๆอย่าได้ปล่อยให้ผู้ใดหลุดไป ขออภัยนะคะ ใครๆอย่าได้ปล่อยให้ผู้ใดหลุดพ้นไป แล้วก็เอาฝ่ามือตบแผ่นดินทำเสียงน่ากลัว แต่ในเวลานั้นไม่อาจทำให้ใครตกอยู่ในอำนาจได้ จึงกลับไปทั้งที่เกรี้ยวโกรธ เหมือนเมฆฝนที่บันดาลให้ฝนตก ฟ้าร้อง ฟ้าแลบฉะนั้น พระศาสดาผู้มีพระจักษุทรงทราบเหตุทั้งหมด ทรงกำหนดแล้ว จึงรับสั่งเรียกพระสาวกผู้ยินดีในศาสนามาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เสนามารมุ่งมากันแล้ว พวกเธอจงรู้จักพวกเขา ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พากันทำความเพียร เสนามารหลีกไปจากเหล่าภิกษุผู้ปราศจากราคะ ไม่อาจแม้ทำคนของภิกษุเหล่านั้นให้ไหวได้ พญามารกล่าวสรรเสริญว่า หมู่พระสาวกของพระพุทธเจ้า ชนะสงครามแล้วทั้งสิ้น ล่วงพ้นความหวาดกลัว มียศปรากฏอยู่ในหมู่ชน บันเทิงอยู่กับผู้ทั้งหลาย อธิบายความ ป่ามหาวันเป็นป่าที่เกิดเองตามธรรมชาติ อยู่ติดกับเทือกเขาหิมาลัย ธรรมสมัยในที่นี้หมายถึงสถานที่ที่ประชุมเพื่อฟังธรรม กิเลสดังตะปูในที่นี้หมายถึงราคะ โทสะ และโมหะ กิเลสดังลิ่มสลัก และกิเลสดังเสาเขื่อนก็มีนัยเช่นเดียวกัน มีพระจักษุหมายถึงมีพระจักษุห้าคือ มังสจักขุ คือตาเนื้อ สอง ทิพจักขุ คือตาทิพย์ สาม ปัญญาจักขุ คือตาปัญญา สี่ พุทธจักขุ คือตาพระพุทธเจ้า ห้า สมันตจักขุ คือตาเห็นรอบ ทำความเพียรในที่นี้หมายถึงการเข้าผลสมาบัติ มีความรุ่งเรืองหมายถึงประกอบด้วยอานุภาพ จิตตเสนะ เป็นชื่อของเทวบุตรพวกคนธรรพ์สามองค์คือ หนึ่ง จิตตะ สอง เสนะ สาม จิตตเสนะ เมตตาและกรุณา หมายถึงเหล่าเทพที่เกิดด้วยอำนาจเมตตาฌานและกรุณาฌานที่เคยบำเพ็ญมา เทพพวกมันทวลาหกะในที่นี้หมายถึงเทพสามองค์คือ หนึ่ง วาตวลาหกะเทพบุตร สอง อัพภวลาหกะเทพบุตร สาม อุณหวลาหกะเทพบุตร ปุรินททะ ตามคติของฮินดู เป็นชื่อของพระอินทร์ แปลว่า ผู้ทำลายเมือง ตามคติพุทธศาสนา เป็นชื่อหนึ่งของพระอินทร์ แปลว่า ผู้ให้ทานในกาลก่อน เทพวสุ หมายถึงเทพเจ้าแห่งทรัพย์ พระนาคะ เป็นพระนามหนึ่งของพระพุทธเจ้า เพราะไม่ทำความชั่ว โอคะ หมายถึงโอคะสี่คือ หนึ่ง กาม สอง ภพ สาม ทิฏฐิ สี่ อวิชชา บุตรในที่นี้หมายถึงพุทธบุตร ผู้ที่เป็นอริยสาวก ผู้เป็นพรหม พระผู้ทรงฤทธิ์หมายถึงพระพุทธเจ้า ภูตในที่นี้หมายถึงพระอริยะในศาสนาของพระทศพล ข้อความจากพระไตรปิฎกเล่มที่ 10 พระสุตตันตปิฎกเล่มที่ 2 ฉบับมหาจุฬา ทีฆนิกาย มหาวรรค เสียงอ่านโดยบัวสวรรค์ ในท้ายนี้ ข้าพเจ้า ขอน้อมจิตด้วยความเคารพ ความนอบน้อมแด่พระอริยสงฆ์ผู้ประเสริฐยิ่ง ขอน้อมส่งดวงจิตแด่พระราชวชิรกิจโกศล หรือหลวงปู่กวง โกสโล เจ้าอาวาสวัดป่านาบุญ อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ท่านพระอาจารย์ได้ละสังขารไปเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม 2567 ในเวลา 2 ทุ่ม 32 นาที ท่านพระอาจารย์เป็นผู้สวดมนต์บทมหาสมัยสูตร อยู่เป็นเนืองนิตย์ หากมีข้อใดคำใด ข้าพเจ้าได้อ่านผิดอักขระไป ต้องกราบขออภัยทุกท่าน ขอขอบพระคุณ สาธุค่ะ